สำหรับวันนี้เนี่ยมาทำหน้าที่ Mesa Clinic
ต้องบอกว่าเป็นคลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนังโดยเฉพาะ
ใครที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณอยากมีผิวใสผิวสวย หรือว่าใครที่รักสวยรักงามนะก็สามารถมาที่นี่ได้
เจ๋งมากเลย
มาลองทำครับ แล้วจะรู้ว่าที่นี่ดียังไง
มาทำกันนะ
รับรองว่าดีจริงๆค่ะ
ขออนุญาตขอตัวนะคะ ไปทำสวยก่อนนะคะ
แบบมั่นใจที่ Mesa Clinic ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยมาทำหน้าที่ Mesa Clinic
ต้องบอกว่าเป็นคลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนังโดยเฉพาะ
ใครที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณอยากมีผิวใสผิวสวย หรือว่าใครที่รักสวยรักงามนะก็สามารถมาที่นี่ได้
เจ๋งมากเลย
มาลองทำครับ แล้วจะรู้ว่าที่นี่ดียังไง
มาทำกันนะ
รับรองว่าดีจริงๆค่ะ
ขออนุญาตขอตัวนะคะ ไปทำสวยก่อนนะคะ
แบบมั่นใจที่ Mesa Clinic ค่ะ